สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเค้กส้มกัน เริ่มจากแยกไข่แดงไข่ขาวออกจากกัน สาม ฟอง และตีไข่แดงตามด้วยใส่น้ำตาล ตีให้เข้ากันก่อน พอเข้ากันแล้ว เราก็มาเริ่มใส่น้ำส้มเข้มข้น ตามด้วยน้ำมันรำข้าว และตามด้วยน้ำเปล่า และตีส่วนผสมให้เข้ากัน พอตีเข้ากันแล้วเราก็มาใส่ผงฟู เกลือ และแป้ง แป้งตัวนี้เป็นแป้งเค้กที่มีรูปพัด เราก็มาร่อนให้เรียบร้อยก่อน และคนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วเราก็พักไว้ อันนี้มาต่อกันด้วยไข่ขาว สาม ฟองที่เราแยกไว้ ตีให้ฟองหยาบ แล้วก็ใส่ครีมออฟทาร์ทาร์ แล้วก็ตีต่อจนเนื้อเริ่มเนียนขึ้น แล้วเราก็ใส่น้ำตาลทรายขาว แบ่งเป็นประมาณ สาม ครั้ง ตีไปเรื่อยๆจนเนียนฟู พอเนียนฟูแบบในคลิปแล้ว เราลองเทสดู จะเป็นตั้งยอดแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปก็เป็นการผสมระหว่างแป้งกับแมลงไข่ขาวที่เราตีไว้ พยายามเบามือนะคะ แบ่งทำไปเรื่อยๆประมาณ สาม รอบ สุดท้ายเราจะมาใส่สีผสมอาหาร สีส้มนะคะ ใส่เพียงนิดเดียวก็พอ เพื่อเพิ่มสีให้กับตัวแป้งเวลาสุกก็จะได้สีสันสวยงาม แป้งของเราเสร็จแล้วเราก็เริ่มตักใส่แม่พิมพ์ได้เลย อันนี้ไม่ต้องใส่ปริมาณเยอะมากนะคะ เพราะเวลาเราเข้าไปอบมันจะฟูขึ้นมาอีก ตั้งอุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา แล้วก็ไฟเป็นบนล่างนะคะ อบประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที ตอนอบก็แอบเปิดดูหน้าน้อง กลัวน้องจะหน้าไหม้ ตัวนี้มาเตรียมส่วนผสมของตัวเค้กส้มหน้านิ่ม ก็จะมีเป็นน้ำตาล น้ำเปล่า น้ำส้มเข้มข้น และแป้งข้าวโพด แล้วก็คนให้เนื้อเข้ากันก่อน อย่าเพิ่งตั้งไฟ มาเริ่มเปิดไฟได้ แล้วก็ต้องยืนคนตลอดเวลานะคะ ตัวเนื้อของน้องจะเริ่มเหนียวข้นมากขึ้น และสุดท้ายเราปิดไฟแล้วเราก็ใส่เนย แล้วก็คนต่อไปเรื่อยๆให้เนยละลาย หรือถ้าใครอยากให้สีสันสวยงามมากขึ้นก็ใส่สีผสมอาหารเข้าไปเพิ่มได้นะคะ น้องเค้กก็อบเสร็จเรียบร้อย เรามาดูหน้าน้องกัน อันนี้ถือว่ากำลังดีเลยนะคะ เรามาเริ่มเตรียมของตกแต่งหน้ากัน อยากให้ง่ายและสวย จะมีส้มเชื่อมเป็นกระป๋องขายอยู่นะคะ แต่อันนี้พอดีดาวใช้เป็นส้มสด แล้วก็มาเริ่มราดซอสส้มกัน ราดให้ทั่วๆ พอสักพักหนึ่ง พอเย็นขึ้นมันจะเป็นเหมือนเยลลี่เลยค่ะ แต่ถ้าเราราดทับไป มันก็จะนูนๆเป็นบางจุด มันก็จะไม่ค่อยสวย เสร็จแล้วกับเค้กหน้านิ่ม เป็นไงบ้างคะ คิดว่ายากกันไหมเอ่ย อันนี้ดาวลองทำครั้งที่สอง ทุกคนก็ลองดูกันนะคะ อร่อยดีค่ะ ยังไงจะแนบสูตรไว้ให้นะคะ